สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ที่รักทุกคน เช้าวันนี้พบกับครูดัชนีเหมือนเดิมนะคะ ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราก็มาทบทวนกันต่อนะคะ วันนี้ จะทบทวนคำราชาศัพท์คำต่อไปนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าคำราชาศัพท์ ไม่ได้ใช้เฉพาะกับพระมหากษัตริย์ แต่อย่างเดียว แต่ใช้กับพระสงฆ์ หรือ ข้าราชการ หรือ คนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์นะ เราก็จะใช้ เป็นคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์ก็คือคำภาษาสุภาพ ภาษาที่เป็นภาษาเขียน ภาษาวิชาการนะคะอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะคะ ดูต่อไปนะคะ ฟังแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะมีให้นักเรียนจดบันทึกไว้สำหรับอ่านทบทวนนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มี มีอะไรเอ่ย มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งองคมนตรีอ่าคำว่า พระบรมราชโองการนะคะ ก็คือ คำสั่งนั่นเองนะคะอ่ามีคือคำสั่งนั่นเอง แต่ถ้าใช้กับเราเราว่าคำสั่ง แต่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ เราก็ใช้ว่าพระบรมราชโองการ ต่อไป เรื่องราวต่อไปที่เราจะทบทวนนะคะ คือคำภาษาต่างประเทศนะคะ คำภาษาต่างประเทศที่มาใช้ในที่ภาษาไทยยืมมาใช้ในทุกวันนี้นะคะ ก็จะมี ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเขมร และ ภาษามลายูบางคำนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันว่า ภาษา อังกฤษมีคำอะไรบ้างนะคะ ที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังวันนี้นะคะ คือคำว่าแซนด์วิช อ่าแซนด์วิช มักกะโรนี โดนัท ฟุตบอล กราฟ สแตมป์ พลาสติก นะคะ อันนี้เป็นภาษาต่างประเทศที่เป็น ภาษา อังกฤษ นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปภาษา ต่างประเทศที่เป็นภาษาจีนนะคะ ก๋วยเตี๋ยว นะคะ เอ่อ ปอเปี๊ยะ นี่คือภาษาจีนนะคะ อังโล แตะเอีย นะคะเหล่านี้เป็นภาษาจีนเต้าหู้เต้าส่วนห้าง นะคะ อ่า อะไรอีกคะเกี๊ยมอีเหล่านี้เป็นภาษาจีนนะคะ ส่วนภาษาไทย ได้แก่คำอะไรบ้างข้าวต้มเป็นภาษาไทยแกงไก่ เป็นภาษาไทยพัดลมเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่าที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาจีนภาษาไทยอ่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อ่าต่อไป คำต่อไปนี้คำต่อไปนี้นะคะ เอ่อมีคำว่าแข อ่าคุณครูจะอธิบายคำว่าแข แล้วก็ผีขโมด เหล่านี้ แข ผีขโมด เหล่านี้เป็นภาษา อะไรคะภาษาเขมรสบาย นะคะดาวประกายพฤกษ์เหล่านี้เป็นภาษาเขมร นะคะอ้อเมื่อกี้ขอโทษค่ะลืมไป ภาษาที่เรานำมาใช้ อีกภาษาหนึ่งของภาษาต่างประเทศคือภาษาบาลีและสันสกฤต นะคะบาลีสันสกฤตเนี่ยก็เขียนเหมือนอักษรไทยนี่แหละค่ะแต่มันจะมี คำ ที่ใช้สอเสือ สอศาลาสอบฤษีนอ เนนยอหญิงดอชะดาตอปะตักเหล่านี้ล้วนแต่ เป็นลักษณะคำที่มาจากภาษาบาลีภาษาบาลีก็เช่นคำสวดต่างๆนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤต ก็จะเป็นคำอีกแบบหนึ่งที่ใช้ ตัวอักษรตัวสะกดที่เป็นตัวอักษรที่คุณครูกล่าวมาแล้วนะคะส่วนมากก็จะเป็นสอศาลา สอบฤษีแล้วก็สอเสือเหล่านี้นะคะเป็นคำที่มาจากภาษา สันสกฤตนะคะแต่ระดับป ห้า นะคะของเรายังไม่ ลงไปลึกนะคะเอาไว้ไปขึ้นป หก แล้วเราถึงจะเรียนนะคะที่ลึกลงไปนะคะเนี่ยดาวประกายพฤกษ์ผีขโมดนะคะ ราชสีห์ เหล่านี้เป็น ภาษาต่างประเทศทั้งนั้น แต่จะมี คำหรือประโยคว่าวันหนึ่งฉันไปเที่ยวป่า อันนี้ไม่มีภาษาต่างประเทศเลย เป็นภาษาไทยแท้ๆ ภาษาไทยแท้ๆก็มีไม่มีตัว อะไรคะลูก ไม่มีตัวการัน ตัวสะกดตรงตามมาตรา สะกดด้วยตัวตรงตามมาตรา อย่างคำว่าวัน อ่า วันก็นอหนู หนึ่งก็งองู ฉัน ก็ นอหนูเป็นตัวสะกด จะไม่พลิกแพลงเป็นอย่างอื่น อันนี้เป็นลักษณะของคำภาษาไทยนะคะ อ่ะ อีกนิดนึง นะคะ วันนี้นะคะ อ่า เป็นข้อความที่คุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟัง อ่านให้นักเรียนฟัง งานวันเกิดคุณพ่อในปีนี้ คุณแม่ทำอาหารหลายอย่าง เช่น ซุปมัก ขอโทษค่ะ ซุปผักโขม ซุปเป็นภาษาอังกฤษ ผัดหมี่ ผัดหมี่เป็นภาษาไทยนะคะ สเต็กปลา สเต็กเป็นภาษา อังกฤษ อ่า และยังมีของหวาน ไอศกรีม อ่า ไอศกรีม เวลาเขียนเราต้องเขียนไอศกรีมนะคะ ไม่ใช่ไอศครีมหรือไอติมนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ อ่า ต่อไปค่ะ เฉาก๊วย เป็นภาษาอะไรคะ ภาษาจีน เต้าหวย ภาษา จีนนะคะ อ่า อะไรอีก ฉับชาย อ่า อะไรอีกคะ ภาษาจีน เอ่อ ไต้กง อ่า เหล่านั้นเป็นภาษาจีนนะคะ ดูง่ายๆนะคะ อ่า ภาษาจีนเนี่ยจะมี ไม้จัตวานะคะ อ่า วรรณยุกต์จัตวากำกับเป็นส่วนใหญ่นะคะ อ่า ต่อไป นะคะ เมื่อนักเรียนฟังแล้วเนี่ย นักเรียนลองคิดดูว่า ภาษาจีนมีกี่คำ ภาษา อังกฤษมีกี่คำในข้อความอันนี้นะคะ ต่อไป นะคะ ให้นักเรียนดู ให้ดีๆนะคะ ระหว่างภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาเขมรนะคะ จะมีตัวอย่างอยู่แล้วในหนังสือภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ทบทวนให้นักเรียน เท่านี้นะคะ เวลาคุณครูให้นักเรียนจดบันทึก นักเรียนต้อง อ่านด้วยนะคะ จดบันทึกเสร็จแล้วก็อ่านนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้จำได้และเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทบทวน ทุกวิชาที่คุณครูสอนไป หมั่นดูแลสุขภาพนะคะ อย่าให้ติดโควิด นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ